โอ้พี่น้องมาเบิ่งปลาข่อใหญ่โอ้โห ปลาที่โทคือใหญ่แท้ครับ ปลานอนอึงลืงอยู่พร้อมกันสองตัวเลยนี่บ่ครับมันกระโดดมาแตะนีนี่บ่เนี่ย
แม่นจ้ะ
มันโดดมาจากหมองนี่ขึ้นมานี่บ่ครับ
ค่ะ
โอ้เสียเอาใส่กระสอบบ่ครับบ้านเนี่ย
แม่นค่ะ
อ้าว พี่น้องครับ โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับใหญ่ครับอีหลีตัวนี้ อุ้ย ใหญ่ครับใหญ่แน่พี่น้องครับปลาข่อใหญ่ครับ
นี่อีกตัวหนึ่ง
สุดยอดสุดยอดพี่น้องโอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ละน้องนี่น้องผู้ใหญ่บ้านวะติครับเนี่ย
จ้าน้องผู้ใหญ่บ้านดอนจันจ้ะ
อ๋อน้องผู้ใหญ่บ้านดอนจันทร์
ลงทุกปีจ้ะน้องเนี่ย
โอ้น้องนี่ลงทุกปีเนาะ
แม่นจ้ะ
น้องผู้ใหญ่บ้านดอนจันทร์พี่น้องนี่ละเป็นบรรยากาศที่เพิ่นกำลังลงอยู่นี่ นี่ละเพิ่นกำลังลงแหวานแหบานนี่เขาเอาตัวนี้มาครอบไว้จังซี่
แม่นค่ะเวลาป้ามันโดด
ปลามันตื่นมันก็จะกระโดดมาเลยบ่ครับบ้านนี่
แม่นค่ะมันกระโดดขึ้นมา
ปลามันโดดสูงกว่านี่มันข้ามนี่เลยบ่หรือจังใด
จ้า
ปลาพี่น้องเมื่อกี้นี่เพิ่นได้สองตัวบักใหญ่เลยนะครับ
ปีก่อนก็จับได้กระสอบหนึ่ง
แม่นบ่มองนี่นี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้เขาเอาแหมากางดักไว้จังซี่เนาะบ้านในเพิ่นก็สิตึกแหอยู่หมองนี่นะครับพี่น้อง
จ้า ค่ะป้ามันตื่นมากระโดดขึ้นมา
ปลามันตื่นมันก็สิโดดขึ้นมาหมองนี่ละมองเพิ่นเห็นสองตัวว่างหันนี่ละพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดหมานหมานครับ